สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ พบกับผมเต่านินจาครับ เรามาไลฟ์สดกันทาง TikTok เต่านินจา วันนี้เราพบกัน 29 เมษายน 2568 ครับ ก็อย่างที่หลาย ๆ ท่านคงจะได้ดูข่าวดูคลิปนะไปแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของทางกลุ่มของสิงห์ดำ กลุ่มเต้อาชีวะ กลุ่มไทยไม่ทนนะครับ ท่านอานนท์ได้มีการประสานงานกับหน่วยงานหลายหน่วยงาน เกี่ยวกับเรื่องของขบวนการครับ ขบวนการพม่าที่มีการตั้งเป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วมีการสะสมอาวุธสงคราม และมีการส่งอาวุธไปยังในพื้นที่พม่า <coughs> ตรงนี้ผมอยากให้มองสองกรณีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องอื่นๆให้ฟัง กรณีที่หนึ่งที่บอกว่าเป็นกลุ่มของพม่า แล้วส่งอาวุธไปให้กับ KNU เนี่ย ขอให้ตรวจสอบให้ดีๆครับ ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพม่า แล้วก็กระทำการในประเทศไทยนะฮะจะเป็นกะเหรี่ยงพม่า เป็นกลุ่มของกะเหรี่ยงที่มีความนิยมชมชอบพวกพม่า แล้วก็เข้ามาดำเนินการ และเพื่อที่จะใส่ร้ายกะเหรี่ยงที่เขาพร้อมที่จะเป็นกลุ่มที่ปกปักรักษาปกป้องประเทศไทย ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ไทย เพื่อที่จะเป็นการทำลายเครดิต ตรงนี้ก็จะมีกะเหรี่ยงกลุ่มหนึ่งเลย ก็คือกะเหรี่ยงในกลุ่มของมินอ่องหล่ายนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกะเหรี่ยงของกลุ่มหรือพม่าของกลุ่มองซานซูจี ที่มีการสะสมอาวุธ นี่เป็นเพียงภาพหนึ่งนะที่ทางท่านอานนท์ท่านเต้กลุ่มไทยไม่ทนกลุ่มสิงห์ดำนะกลุ่มเต้อาชีวะเขาดำเนินการ ผมเองก็คอยให้กำลังใจอยู่ข้างหลังเรื่อยมา ว่าจะไปร่วมก็ยังติดภารกิจอื่นๆอยู่อีกเยอะแยะมากมาย ก็เลยยังไม่ได้ไปร่วม เพราะฉะนั้นอยากจะมองให้เห็น อยากจะบอกและต่อยอดให้ฟังว่า อย่างที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวนั่นแหละครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ก็จะถามว่าเราเอาเขามาเป็นพวกได้นะ เรา ค่อยๆดูแลแก้ไขดีกว่าไหมนะ นั่นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าถ้าเจ้าหน้าที่รัฐหรือฝ่ายความมั่นคงของประเทศไทยพูดอย่างนี้เนี่ย คนเหล่านี้กระทำการภายใต้การดูแลและอำนวยความสะดวกของข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐชั่วๆบางกลุ่มบางพวกบางคนอย่างแน่นอนครับ นี่แหละคือจุดอ่อนของประเทศไทย ที่ทำให้คนเหล่านี้สามารถเข้ามาตั้งกองกำลัง <coughs> ตั้งกลุ่มตั้งก้อนแล้วค้ายาเสพติด ที่ยาเสพติดไม่สามารถที่จะหมดไปจากประเทศไทยได้ เพราะมีเจ้าหน้าที่รัฐและข้าราชการบางกลุ่มบางพวกบางคนที่เลวๆนะครับ อยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน แต่คนที่เขาไม่เอาด้วยเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ดีๆก็มีเยอะแยะ แต่คนเหล่านี้ต้านกระแสไม่ได้ ถ้าทำดีต่อไปก็อาจจะถูกปลดถูกย้าย นะครับ ไปสารพัดเรื่อง ดังนั้นผมเคยบอกอยู่เสมอๆว่า กลุ่มพม่า ได้มีพรรคการเมืองบางพรรค ได้มีข้าราชการบางกลุ่ม ที่มีหัวใจ ล้มเจ้า และข้าราชการกลุ่มต่างๆเหล่านี้เนี่ย ได้มีการแอบชู3 นิ้วครับ ดังนั้นมันจึงขนเอาพม่าเข้ามาในประเทศไทย และก็ปล่อยให้พม่าเหล่านี้ตั้งกลุ่มตั้งขบวนการ ตั้งแก๊งแย่งอาชีพ แย่งงาน ของประชาชนชาวไทย แล้วก็พยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสี บีบ เกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทย นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ และเขาก็ดำเนินการตรงนี้เรื่อยมา ภาพที่เราเห็นเวลานี้เป็นเพียง1 ใน 1,000เท่านั้นครับ ไม่ใช่1 ใน 100นะ1 ใน 1,000แต่กองกำลังที่ซุกซ่อนเอาไว้พร้อมที่จะลุก ฮือขึ้นมารบ ลุกฮือขึ้นมาก่อวินาศกรรม กองกำลังที่สะสมเอาไว้ในประเทศไทยในทุกรูปแบบ ทั้งกำลังรบ กำลัง ก่อวินาศกรรม ด้านเศรษฐกิจด้านสังคม นะ ด้านการศึกษา ด้านการรักษาพยาบาล และการที่จะสวมสิทธิ์คนไทย เขาเตรียมพร้อมแล้วก็ดำเนินการกันอยู่ในขณะนี้สำเร็จไปหลาย ขั้นตอนแล้ว ในขณะที่รัฐบาลยังโง่เง่าเต่าตุนยังมองไม่ออก ในขณะที่นักการเมือง ยังไม่เข้าหาประชาชนยังไม่มีการสำรวจตรวจสอบอย่างจริงจัง มันจึงทำให้กลุ่มศัตรูของชาติของประชาชน กลุ่มศัตรูที่จะเข้ามา ทั้งเรื่องของการทำลายความมั่นคงของชาติ ปัญหายาเสพติดปัญหาค้ามนุษย์ ปัญหาค้าอาวุธสงคราม ปัญหาอะไรต่อมีอะไรอีกเยอะแยะมากมาย กำลังเบ่งบาน เพราะข้าราชการและนักการเมือง พยายามอย่างยิ่งที่จะทำลายชาติทำลายประชาชนที่เป็นคนไทย พี่น้องครับ แม้แต่กลุ่มชาติพันธุ์ก็ถูกทำลาย ด้วยการพยายามปลอมแปลง สวมสิทธิ์สวมชื่อ ว่าเป็นไทยใหญ่บ้าง ว่าเป็นมอญบ้าง ว่าเป็นกะเหรี่ยงบ้าง เราจะสังเกตมีการออกข่าวกล่าวหา ว่ากลุ่มกำลังมอญจะเข้ามาตั้ง กองกำลังประชิดเขตชายแดนไทยหรือตั้งในอาณาเขตประเทศไทย แถวประจวบ นะแถวแก่งกระจาน พี่น้องครับ พี่น้องชาวมอญเขาไม่ลงมาเส้นทางนี้หรอกครับ เขาอยู่ในพื้นที่ของเขา ถ้าจะมีก็กะเหรี่ยง ที่เป็น กลุ่มของพม่า และกลุ่มโรฮิงญา แต่เขาเหล่านี้ก็จะพูดแบบหว่านแหเพื่อเกิดความแตกแยกเพื่อเกิดความเกลียดชัง ผมได้บอกเสมอเสมอมาหลายปีแล้วครับ ว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้ปัญหาภายในมันจะระอุขึ้นเรื่อยๆนี่เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่ง ที่ได้เริ่มเปิดตัว และถามว่าคนที่ไปสืบเสาะหา นะแจ้ง ให้ทางเจ้าหน้าที่รัฐดำเนินการ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่ แต่เป็นภาคประชาชน วันนี้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยนะไอ้ที่บอกจะออกมาจะออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็ยังไม่ออกเนี่ย ต้องขอบคุณทางคุณเต้อาชีวะ คุณอานนท์ คุณกลุ่มไทยไม่ทน กลุ่มสิงห์ดำ นะครับ กลุ่มพี่หลวงมาไกล และกลุ่มที่ออกมาต่อต้านต่างด้าว หลายๆกลุ่มในโซเชียล รวมทั้งกลุ่มของกระผม กลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ หรือเต่านินจา ที่ได้พยายามทำหน้าที่อย่างนี้เรื่อยมา เราทำหน้าที่อย่างนี้ มาหลายปีแล้ว เรียกว่าทำมาก่อนคนอื่นด้วยก็อาจจะเป็นได้ เพราะฉะนั้นกลุ่มต่างๆเหล่านี้ที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ย ต้องขอบคุณเขา เพราะถ้าไม่มีเขาเจ้าหน้าที่ไม่ทำงานณเวลานี้เจ้าหน้าที่รัฐไม่ทำงานครับ ไม่ว่าจะเป็นกรมการปกครอง ไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายความมั่นคง <coughs> โดยเฉพาะความมั่นคงภายใน เราไม่ได้ไปว่าทหารเรานะฮะ ทหารเราคือผู้ปกปักรักษาตามแนวชายแดน นะครับ คือความมั่นคงของชาติ แต่ความมั่นคงภายในมีหลายหน่วยงานครับ แต่ไม่ทำตามหน้าที่ นี่คือสิ่งเลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น และมันจะเป็นสิ่งเลวร้าย ที่จะกลายเป็นฝันร้ายต่อไปในอนาคตอันไม่ไกลนี้ ถ้าตราบใดก็ตามเรายังไม่จับมือกัน ตราบใดก็ตามเรายัง กัดกันตราบใดก็ตามเรายังไม่รักสามัคคีกัน เราจะเจอปัญหาที่หนักหน่วง และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอน ผมเองในฐานะที่ออกมาต่อสู้ออกมาต่อต้านเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็พยายามที่จะเดินเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องของสิทธิ ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรากหญ้าเรื่องที่ทำกิน ไม่ว่าจะสิทธิเรื่องของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ นะกะเหรี่ยงมอญไทยใหญ่ ที่อยู่ในประเทศไทยแล้วได้สิทธิแต่ ถูกจำกัดสิทธิโดยเจ้าหน้าที่รัฐ ผมเต่านินจาขอสาบานเลยว่าผมจะเดินหน้าต่อไป แล้วก็จะลากไส้เปิดโปง ปัญหาเหล่านี้เรื่องเหล่านี้ มานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องต่อไป สำหรับวันนี้ออกมาเกริ่นเพียงเท่านี้ เอาไว้ ผมจะออกมาแฉ ให้ลึก และมากกว่านี้ในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ ขอยุติการออกอากาศแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ